ເອົາເນາະ ສະບາຍດີເນາະ ເຮົາມາສອນວິທີ ຫຼືວ່າມາທົດລອງເຮັດວິທີອັນເຂົ້າ reset mode บ่ได้เนาะ หรือว่า reset data บ่ได้เนาะ ตัวนี้ก็คือ Samsung A11 เนาะ หรือว่า Samsung A11 เนาะ เวลาเฮาสิล้างเครื่องหรือว่า เข้าวิ่ง data มันลง เข้า data บ่ได้เนาะ เข้าแบบว่าเฮาสิล้างเครื่องบ่ได้นะ กดพื้นเสียงแล้วเฮาปิดเครื่อง แล้วเฮากดพื้นเสียง แล้วเฮาสิกดเข้าหม้องรีดมือเนาะ รีดบ่ได้เนาะ ขั้นตอนนี้เฮามาปิดเครื่องเนาะ ทดลองให้เบิ่งเนาะ เอานะ มันจะปิดเครื่อง หลังจากเฮาปิดเครื่องหรือว่ารีบูต เฮาจะกดพื้นเสียงเนาะ เพื่อให้มันเข้ารีด data เนาะ เข้า recovery mode เนาะ ภาษาของช่างหลายๆคนมันเว้ามันจะบ่ค่อยคือกัน เอานะ ก็คือมันจะบ่เข้าแล้วนะ มันจะบ่เข้าหน้า recovery แล้วนะ มันจะมาหน้านี้ เปิดมาปกตินะ ขั้นตอนเฮาสิมาเฮ็ดก็คือ ไปโหลดเวอร์ชัน Odin มัน Odin ก็คือ Odin ตัวล่าสุดนะ เปิด Odin มานะ แล้วก็มีไฟล์ ก็คือไฟล์ตัวที่เฮาโหลดมาก็คือไฟล์ เฮาเอาไฟล์ CSC เนาะ เอามาเฟซใส่นะ ไฟล์เต้นนะ แล้วก็เฮาก็เอาไฟล์ CSC มาเฟซใส่นะ เฮาก็เปิด Odin มานะ เปิด Odin มา กด Yes แล้วเฮาเข้าไปหม้อง CSC นะ ไฟล์เบาไฟล์ตัวที่เฮาโหลดมาไว้อยู่ในเดสก์ท็อปของเฮานะ CSC เปิด กด Open Open มันจะ หลังจากไฟล์เข้ามาอยู่ช่อง CSC นะ แล้วเฮาก็กดปิดเครื่องนะ ปิดเครื่องนะ ปิดเครื่องเข้าไป บัญหาตัวนี้ก็คือมันเป็นนำซอฟต์แวร์ของมันนะ ซอฟต์แวร์ของมันตั้งล้างเครื่องบ่ได้นะ ถึงว่าเปิดเครื่องมาเล่นได้ปกตินะ เฮาสิไปล้างอยู่ตั้งค่าก็ล้างบ่ได้นะ ล้างหมดข้อมูลยังอยู่คือเก่า เฮาสิมาเฟซไฟล์ CSC นี้เข้าไปนะ เพื่อให้มันเข้าหน้า Recovery Mode ກົດພື້ນສຽງ ລົບສຽງພ້ອມກັນນະ ສອງປຸ່ມນີ້ ເพื่อໃຫ້ມັນເຂົ້າໂໝດນະ ເສຍບສາຍເຂົ້ານະ. ຫຼັງຈາກມັນເຂົ້າໂໝດມັນນະ ເຂົ້າໜ້າດາວໂຫຼດນະ ກົດພື້ນສຽງໃຫ້ມາເຂົ້າມາໜ້າດາວໂຫຼດດິງນີ້ນະ ແລ້ວກົດສະຕັອບນະ ເປີດ ມາສັງເກດຢູ່ໝ່ອງນີ້ມັນຈະແລ່ນນະ. ມັນແລ່ນຈົບເຄື່ອງມັນຈະດັບນະ ຣີບູດ ເຄື່ອງມັนจะรีบูตเปิดใหม่นะ ລຸ້ນນີ້ກໍຄືມັນກໍເຮັດແບບຄ້າຍຄື J2000 ນະ ເຂົ້າມາໝ່ອງ Win Data ນະ ກໍຜ່ອນສຽງນະ ເຂົ້າມາໝ່ອງບ່ອນ Win Data Factory Reset ນະ ກົດປຸ່ມ Power ນະ ເປີດ ກົດ Factory Data Reset ເປີດ ມັນຈະທຳການ reset ເຄື່ອງນະ. ເຮົາມາແຖວຕົວທີ່ຕໍ່ມາອີກນະ Win Check Partition ອີກນະ ເປີດ ກົດລົງມາ ກົດ Yes ນະ ກົດ Reboot ເຄື່ອງໃໝ່ນະ. ເຮົາມາລໍເບິ່ງວ່າເຄື່ອງຍັງຄືເກົ່າບໍ່ນະ. ຖ້າວ່າຂໍ້ມູນຍັງບໍ່ຫາຍນະ ເຮົາກໍໄດ້ແຟລຊຣອມເຂົ້າໄປນະ. ຖ້າວ່າເຮົາ reset ແລ້ວຍັງຄືເກົ່ານະ ອ້າວນະ ຂໍ້ມູນມັນຫາຍໝົດນະ. ຂັ້ນຕອນນີ້ມັນລ້າງເຄື່ອງໝົດນະ ເຮົາກໍມີແຕ່ກົດ next ກົດ next ເຂົ້າໄປນະ ລອງເບິ່ງວ່າມັນຊິຕິດ FRP ບໍ່ນະ. ແຕ່ວ່າຄລິບນີ້ເຮົາຊິຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ນະ ເພາະວ່າເຮົາຊິມາ ເຮົາພໍມາແນະນຳວິທີເຂົ້າ Recovery Mode ຊື່ໆນະ. ເຮົາຂອບໃຈນະ.